สำหรับการประชุมในวันนี้นะครับนะก็สืบเนื่องจากท่านผบตรเนี่ยได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานแล้วนะครับนะโดยมีทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์นะครับโดยมอบหมายทั้งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับรับผิดชอบงานสืบสวนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรับผิดชอบงานสอบสวนนะครับก็คือที่กองบังคับการกองปราบปราม นะครับแล้วก็ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับรับผิดชอบเรื่องนิติวิทยาศาสตร์นะครับโดยมีผมเนี่ยกำกับดูแลทั้งหมดในภาพรวมนะครับ นะเพราะฉะนั้นประเด็นการประชุมในวันนี้นะครับนะก็เป็นการประชุมโดยใช้สถานที่ทำการประชุมไปที่กองบังคับการกองปราบปรามแล้วก็จะใช้ที่นี่ในการทำการสอบสวน นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะเริ่มการดำเนินการตามคำสั่งของท่านผบตรนะครับ แต่ว่าประเด็นในเรื่องของการประชุมในวันนี้ก็เป็นการขยายผลทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้น ในห่วงสี่วันที่เราดำเนินการมาเนี่ยก็มีความก้าวหน้าไปมากนะครับก็ต้องเรียกว่ามากนะครับ ในเรื่องของสำนวนการสอบสวนเนี่ย ไม่หนักใจแล้วนะครับนะ โดยเฉพาะเรื่องการขยายผลในส่วนประเด็นต่างๆนะรวมถึงเรื่องกรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
มีสารไซยาไนด์
มีความยุติธรรมไหม